ดับเบิลยู ซี ไอ แจกใหญ่แจกจริง
กิจกรรม WCI แจกใหญ่แจกจริงวันนี้ ได้นำรางวัล มามอบให้กับผู้โชคดีทั้งสองท่าน และหวังว่าครั้งต่อไป เราจะมี รางวัลที่ยิ่งใหญ่กว่านี้แน่นอน
ว้าว และผู้โชคดีทั้งสี่ท่านได้รับรถจักรยานไฟฟ้าสองล้อและสามล้อที่เรียกกันว่าทรงคุณภาพพลานุภาพสูงลิ่ว
วันนี้เราอยู่ที่บ้านแม่สูนน้อยอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เรามามอบรถจักรยานยนต์ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะคะ ให้กับผู้โชคดีทางบ้าน กับกิจกรรม WCI แจกใหญ่แจกจริงค่ะ WCI แจกใหญ่แจกจริง เย้
ไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมายเวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร เร่งต้นเร่งผลเร็วไว ที่เกือบเช้าตายกลับงอกงามดี แตกดอกแตกช่อก็ทันใจ กำไรได้เห็นกันทันที กันเชื้อราแมลงคุกคาม